ครับสวัสดีวันที่ 1 ตุลาคม 2564 นะครับผมวันนี้นะครับก็จะมารีวิวขายไม้แหละครับแต่ว่าจะมาให้ดูต้นนี้จะให้ดูต้นนี้ก่อนนะครับ ต้นนี้คือ ระฆังทองนะครับระฆังทองแต่สีมันอ่อนนะครับ สีมันอ่อนต้นนี้ไม่ได้ขายนะครับเป็นของแฟนนะครับ เนี่ยนะครับก็คืออยากจะบอกว่านะครับคนที่ได้ไม้ไปทุกคนนะครับ เลี้ยงนะครับการเลี้ยงรากนะครับให้รากเขาโตนะครับรากเขาโตแล้วค่อย ยกขึ้นนะครับยกขึ้นแล้วก็ค่อยเลาะออกนะครับเลาะเฉพาะรากข้างบนออกนะครับแต่ถ้าได้ไปใหม่ๆนะครับ ถ้าสมมติต้นขนาดนี้นะครับเนี่ย ต้นขนาดนี้นะครับ ท่านก็อย่าเพิ่งไปตกแต่งมันนะครับนะก็ปล่อยให้รากข้างบนนะครับ เลี้ยงรากข้างบนให้มันใหญ่ๆก่อนไอ้เลี้ยงรากอย่างเงี้ยเลี้ยงไม่ยากนะครับนะก็คือถ้ามีรากฝอยอย่างเงี้ย ใช่ไหมครับ ท่านก็ยกขึ้นมานะครับเวลายกขึ้นมาเปลี่ยนนะครับอันนี้เห็นไหมผมทำไว้เห็นไหม กิ่งก้านสาขาผมตัดไว้มันก็จะได้พุ่มข้างบนใช่ไหมครับ ท่านยกขึ้นมาเปลี่ยนกระถางนะครับในรอบถัดไปนะครับประมาณสัก5 เดือนนะครับ สมมุติว่าท่านได้ไปใช่ไหมลงปลูกนะครับเริ่มแรกได้ไปลงปลูกนะครับ ได้ไปเสร็จปั๊บห้ามตกแต่งรากนะครับอย่าเพิ่งตกแต่งนะครับอย่าเพิ่งตกแต่ง ได้ไปเสร็จปั๊บลงปลูกเลยนะครับลงปลูกเลยพอลงปลูกเสร็จปั๊บใช่ไหมครับ ประมาณสัก5 เดือนนะครับท่านยกขึ้นมานะครับยกขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนกระถางนะครับพอเปลี่ยนกระถางเสร็จปั๊บท่านจะเห็นรากฝอยๆนี่ไหมเนี่ยที่มันลอยๆอย่างเงี้ยนะครับท่านค่อยๆตัดออกนะครับ ตัดออกตัดออกนะครับไอ้รากไหนที่มันไม่กินอาหารแล้วมันยกขึ้นมาแล้วมันพ้นดินนะครับ รากที่มันพ้นดินนะครับท่านก็ตัดออกนะครับพอตัดออกเสร็จปั๊บท่านก็เอาเหลือไว้แค่อย่างเงี้ยนะครับพอเห็นไหม พอแต่ละก่อนมันจะมีรากฝอยๆอยู่ข้างบนใช่ไหมครับ พอผมตัดออกอันนี้หลายปีแล้วเด้อนะครับหลายปีแล้วพอตัดออกเสร็จปั๊บนะครับ รากมันก็จะเหลือเส้นใหญ่ๆอย่างนี้นะครับเส้นใหญ่และข้างล่างมันก็จะกินนะครับกินแล้วก็มาเลี้ยงรากเส้นนี้นะครับ นะอันนี้เป็นบอกเป็นความรู้นะครับนะเพราะว่าจริงๆแล้วก็ไม่ค่อยมีใครบอกนะครับ พอรากข้างล่างกินใช่ไหมครับก็เลี้ยงเส้นนี้นะครับเลี้ยงใหญ่นะครับก็เลี้ยงกิ่งก้านนะครับกิ่งก้านเราก็วางฟอร์มไปด้วยนะครับนี่เห็นไหมมันผมวางเห็นไหมเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลยนะครับอันนี้สีเหลืองนะครับ ท่านลองคิดดูนะครับถ้าเกิดว่าแตกดอกมานะครับอันนี้ก็ดอกอันนี้ก็ดอกนะครับก็เกิดความสวยงามนะครับก็ balance ก็ลงตัวนะครับถึงแม้จะเป็นกระถางเล็กนะครับ ถ้าเรา จัดให้มันดีๆนะครับถึงแม้จะเป็นกระถางเล็กนะครับถ้าเราจัดดีๆนะครับจัดดีๆแล้วก็วางรากให้เขาสวยๆนะครับเห็นไหม นะครับ มันก็สวยนะครับอันนี้ผมยังไม่เปลี่ยนกระถางเลยนะครับ นะยังไม่เปลี่ยนกระถางเลยผมวางกระถาง8 นิ้วนะครับเดี๋ยวพอสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะเปลี่ยนกระถางเป็น ก็น่าจะประมาณ10 นิ้วนะครับนะฮะ10 นิ้วยกขึ้นมานะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับพอยกขึ้นมาปั๊บ แล้วรากข้างบนมันก็จะโชว์นะครับนี่ก็คือการทำไม้ของผมนะครับนะ มา ก็มีไม้นะครับมีไม้อยู่ไม่เยอะนะครับมีไม้ไม่เยอะนะครับประมาณ4ต้นนะครับนี่ต้นที่1 2 3 4นะครับ ต้นนี้ตัดสินใจขายแล้วนะครับแดงนะครับแดง แต่แดงคนละอย่างกันนะครับอันนี้ก็แดง แดงผมไม่ทราบเหมือนกันว่าแดงซ้อนแบบไหนนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแดงใบเล่นะครับนะ น่าจะเป็นใบเล่ใบเล่น่าจะเป็นดอก2ชั้นนะครับ ข้างนอกสีแดงข้างใน ร่องสีชมพูน่าประมาณนั้นนะครับน่าจะประมาณนั้นนะครับ พวกนี้นะครับไม้จัดฟอร์มนะครับ จัดฟอร์มยังไงนะครับเนี่ย ตกแต่ง กิ่งก้านนะครับ ที่ผมได้ทำไว้นะครับเห็นไหม มันเริ่มจะมีกิ่งก้านเห็นไหมท่านดูนะครับ มันไม่ใช่ว่ากิ่งมันจะยุ่งเหยิงนะครับเห็นไหม นะครับเห็นไหม นะครับถ้า เอาไปอยู่กับท่านท่านก็ปลูกนะครับปลูกเสร็จปั๊บถ้ามันยาวขึ้นมาท่านก็ตกแต่งนะครับให้มันได้ทรงมนนะครับอันนี้มันยังไม่ได้นะครับวันนี้ผมตัดไว้แล้วก็เห็นไหมมันเริ่ม ให้มันแตกออกมาเห็นไหม พอมันแตกมามันยังไม่ได้ทรงเลยนะครับนะแต่ว่าผมวางกิ่งไว้แล้วนะครับชั้นกิ่งเห็นไหม ผมวางกิ่งไว้นะครับ เห็นไหมครับ ไม่ใช่ว่า จะวางให้มันมั่วซั่วกันหมดนะครับนะ อันนี้คือไม้จัดทรงไว้นะครับ นะฮะ ก็ขายต้นละ400นะครับส่งฟรีนะครับต้นนี้ก็400ต้นที่1 400ต้นที่2 400นะครับส่งฟรีเหมือนกันนะครับ นะต้นที่2นี่ก็วางกิ่งเหมือนกันนะครับ ถ้าเราไม่วางกิ่งนะครับมันจะมีกิ่งเล็กๆออกมาเห็นไหมกิ่งเล็กๆออกมาแตกแขนงออกมาเนี่ย เต็มเลยแหละครับเนี่ยอันนี้ก็รอยตัดนะครับ รอยตัดรอยตัด นะฮะก็จะปล่อยไว้แค่2กิ่งนะครับปล่อยมันพุ่งที่ยอดนะครับ ก็ต้นละ400นะครับเห็นไหมไอ้พวกนี้ก็เหมือนกันนะครับนี่ พวกนี้พวกเป็นไม้พวกตกแต่งมาแล้วนะครับก็ให้ผมได้กำไรบ้างนะครับนะฮะ ก็ทำมาก็ใช้เวลาเหมือนกันนะครับอย่าต่อเลยนะครับ ต้นละ400นะครับผมนะ อันนี้มาต้นนี้นะครับ ต้นนี้ ต้นนี้ไม่ได้ตกแต่งข้างบนนะครับ ถ้าท่านเอาไปท่านก็ตกแต่งเอานะครับตัดยอดตัดยอดตัดยอดให้มันได้ทรงพุ่มนะครับ แต่ตกแต่งรากไหมตกแต่งนะครับเห็นไหม ตกแต่งรากนะครับให้รากก็เป็นริ้วเป็นริ้วลงมานะครับ เราก็ไว้นะครับเห็นไหม มันก็มีความสมบูรณ์ความเป็นริ้วเป็นรอนของมันนะครับ นี่เห็นไหม มันมีแผลหน่อยนะครับตรงนี้มีแผลหน่อยแต่มันหายแล้วเด้อนะครับ อันนี้แห้งแล้วนะครับมันไม่ใช่ว่าแผลใหม่นะครับ นะครับเห็นไหม ความสวยงามของเขานะครับ นี่นะครับ เอาไปปลูกแล้วก็สัก5 เดือนนะครับท่านก็ยกขึ้นได้นะครับ500ส่งฟรีครับต้นนี้นะครับต้นนี้เป็นแฟนซีนะครับ นี่แฟนซี1 2ผมจะไม่บอกนะว่าสีอะไรบ้างนะครับนะเพราะว่าบอกไปเดี๋ยวก็คาดเคลื่อนนะครับ1แต่ว่าดูใบนะครับ1 2 3แฟนซีผมการันตีว่า3สีพอนะครับ3สีพอ อันนี้ดอกสวยเด้อนะครับนี่ดอกสวย นะสามสีพอนะครับโชคดีก็ได้ใบด่างไว้ด้วยเห็นไหมเนี่ย <laughs> นะฮะเนี่ยใบด่างเนี่ยด่างขอบเนี่ยนะฮะนี่ นะมีกี่ก้านมีก้านเดียวด้วยนะครับ เอาต้นนี้ก็ด้วย เอานะครับ เอา จะเป็นเฉพาะสายพันธุ์นี้หรือเปล่านะครับ เนาะ เอานะครับการันตีว่าประมาณสักสามสีนะครับ500 บาทส่งฟรีนะครับมาอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็แฟนซีเหมือนกันนะครับ เห็นไหมต้นนี้แต่ข้างบนไม่ได้แต่งนะครับข้างบนยังไม่ได้แต่งนะครับท่านเอาไปท่านก็ตัดแต่งนะครับตัดนี่เลยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกนะฮะ ถ้าได้ไปท่านก็ตัดนี่เลยนะครับตัดนี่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  ตัดทดนะครับใกล้ๆนะครับแล้วก็ให้มันแตกทรงพุ่มใหม่นะครับ ให้มันแตกทรงพุ่มใหม่เพื่อที่เขาจะได้เป็นพุ่มนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ตัดนะครับเป็นไม้ อะไรนะเป็นไม้ยอดแรกเลยนะครับขึ้นมาปล่อยจนเลี้ยงจนยาวนะครับ <coughs> แต่รากจัดไหมจัดนะครับ เห็นไหม สวยไหมครับ เห็นไหม นี่ ถ้าใครอย่าต่อนะครับอย่าต่อนะครับ500นี่ส่งฟรีนะครับ อย่าต่อนะครับ เพราะว่ารากขนาดนี้นะครับสวยแล้วนะครับ นี่ นี่ดูรากก่อนนะครับ นี่ สวยไหมครับ สวยนะครับ แฟนซีนะครับตัวนี้นะครับก็มีอยู่ หนึ่งสีนะครับน่าจะเป็นสีชมพูแดงใบเล่โอรส แล้วก็อีกสีหนึ่งไม่รู้เหมือนกันนะครับสามสีนะครับ1 2 3 4สีนะครับตัวนี้4สีนะครับ4สี แฟนซี4สีนะครับ500ส่งฟรีครับผมฮะก็มีอยู่ประมาณนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะมีสีต้นนะครับ ต้นที่1ท่านก็บอกมานะครับต้นที่1ต้นที่2ต้น3ต้น4นะครับ500ส่งฟรี2ต้นนี้500ส่งฟรีนะครับต้นที่3นี่500ต้นที่4นี่ก็500นะครับส่งฟรีนะครับ แล้วก็ต้นที่1นี่400ต้นที่2นี่ก็400นะครับส่งฟรีหมดนะครับ โอเคนะครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับก็มาทั้งขายต้นไม้ด้วยแล้วก็มาแนะแนวนะครับการให้ความรู้นิดๆหน่อยๆนะครับพอที่ท่านจะได้เอาไปปฏิบัติกันนะครับจะได้มีไม้ไว้เล่นนะครับสวยๆนะครับ บางครั้งเห็นรากผมสวยๆเนี่ย มันต้องมีการทำนะครับ <coughs> เห็นไหม <coughs> อันนี้ก็คือการทำนะครับเห็นไหมอันเนี้ย เนี่ยเล็กๆน้อยๆเงี้ยมันก็ต้องทำนะครับถ้าไม่ทำมันก็ไม่มีไม้อย่างนี้นะครับ ไอ้โขดแบบนี้นะครับเห็นไหม อันนี้ก็โขดลักษณะคล้ายๆกับอะไร พวกไอ้ เนี่ยเห็นไหม เงี้ยวๆโคดๆอย่างเงี้ยผมก็ชอบอย่างเงี้ยนะครับเนาะ เราขึ้นมาแล้วก็นั่งแท่นนะครับยอดนั่งแท่นนะเล็กๆนะครับ ก็ต้องทำไว้นะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เนี่ย นะอันนี้ก็สไตล์บอนไซนะครับเห็นไหม ขึ้นมาแล้วก็แตกพุ่มอยู่ข้างบนนะครับ นี่ก็สวยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ทองอุไรนะครับดอกสวยด้วยนะครับโขดสวยด้วยนะครับ นะอันนี้ก็ธิดาเจ็ด <coughs> ธิดาเจ็ดชั้นของเขา เจ็ดกลีบนะครับ ซื้อมาเนี่ยต้นนี้เชื่อไหมว่าต้น450นะครับ นะครับเอ้ย480รวมส่งนะครับนี่ นะฮะ480รวมส่งเชื่อไหมเนี่ยต้นเล็กๆเท่านี้เลยนะครับ ซื้อมานะครับ ก็ผมก็ซื้อมานะ จากสวนพี่อะไรไม่รู้อยู่โคราชมั้ง นะ เนี่ยซื้อมาแล้วก็มาชำไว้เนี่ย กี่เดือนแล้วครับเนี่ยน่าจะประมาณสักเดือนหนึ่งแล้วนะครับเนี่ยเพิ่งจะแตกยอดเข้ามาเนี่ย เพราะว่าตอนเขามาเนี่ยเขาล้างรากหมดเลยนะครับ ล้างรากไม่มีดินเหลือเลยนะครับพอมาปลูกก็ฟื้นตัวช้านะครับ ฟื้นตัวช้าเนี่ยก็เพิ่งจะแตกใบเนี่ยนะครับ เจ็ดธิดานะครับเจ็ดธิดานะฮะ มีเจ็ดกลีบนะครับเป็นดอกชั้นเดียวเจ็ดกลีบนะครับซ้อนสีชมพูเล็กๆนะครับสวยมากนะครับนะฮะเจ็ดธิดา ก็เพราะเอาไว้ทำแม่พันธุ์นะครับ อ่ะ แล้วมีต้นไหนอีกนะครับ ต้นไม้นะครับทุกต้นนะครับบางต้นเราก็แต่งบ้างบางต้นเราก็อาจจะไม่ได้แต่งนะครับดูแลไม่ทั่วถึงนะครับ นะ อ่ะมีต้นไหนอีกเนี่ย มีอย่างต้นเนี้ยอ่ะเห็นไหมต้นนี้ก็รากธรรมชาตินะครับนี่ รากธรรมชาตินี่เพชรบ้านนานะครับอันนี้ผมจัดแต่งรากไว้เองนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เพชรบ้านนานะครับต้นนี้นะครับเพชรบ้านนาเห็นไหม รากเขาจะเป็น แตกๆอันนี้คือไม้สมบูรณ์นะครับ รากเขากินอาหารนะครับผมก็จัดมันต้องค่อยๆจัดไปนะครับก็ใช้อายุหลายปีแล้วครับตอนนี้น่าจะประมาณสัก2 ปีนะครับ2 ปีน่าจะได้นะ แต่ผมไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขานะครับที่จริงเขาน่าจะใหญ่กว่านี้นะครับ2 ปีนะฮะไม่ได้เปลี่ยนกระถางเขาเลยนะครับ เนี่ยมันต้องมีการแต่งนะครับบางคน ถ้าไม่ยกขึ้นมาแต่งเลยเนี่ยไม้มันก็ไม่สวยนะครับนะ โอเคครับผมจากช่อง Bakh Thong channel ก็ขอ ขอบพระคุณมากครับผมที่เข้ามารับชมคลิปจนจบนะครับวันนี้ก็มีเท่านี้แหละครับนะเดี๋ยวก็ ช่วงนี้ก็ธุระเยอะหน่อยนะครับอาจจะไม่ได้ลงคลิปบ่อยๆนะครับ ก็ ขอขอบพระคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผมสวัสดีครับ